สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดได้ทราบข่าวจากทางวัดนะคะ ว่ามีเพื่อนๆใน YouTube ในวันที่แอดได้ไปถ่ายทำที่วัดมารุม ซึ่งวัดมารุมนั้นศาลาที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสมปรารถนา โดนพายุฤดูร้อนทำให้พัดพังลงมานะคะ แล้วแอดก็ได้บอกบุญผ่านทางช่องนพเก้าพาเพลินไป มีเพื่อนๆ แล้วมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคกัน แอดดีใจแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วย หลวงพ่อท่านก็ฝากมาว่า ขออนุโมทนาให้กับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆจงสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แอดดีใจที่ได้ร่วมสร้างศาลานะคะ แม้จะแค่เป็นกระบอกเสียงเล็กๆ แต่ก็ภูมิใจ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อนุโมทนาผ่านช่องของแอดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุโมทนาค่ะ